นั่งคูบัลลังก์นะ ตั้งกายตรงดำรงสติมันเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เนี่ยพระเจ้าเป็นบอกไว้ตรัสไว้ นะแต่ผู้ใดพร้อมเฮ็ด ได้ นะ ตามนี้อย่างนี้ก็ทำนะตามนี้แหละนะ มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก นะ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดลมหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดลมหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดลมหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดลมหายใจออกสั้น ลมหายใจที่เข้าที่ออก ถ้ามันยาวก็รู้ชัด ว่ามันยาวตามนั้นแหละถ้ามันสั้นก็รู้ชัด ว่ามันสั้นตามนั้นแหละ อยู่เมื่อหายใจเข้าหายใจออก อยู่ทุกครั้งนะ ลองดูซิลองฝึกลองทำดู มีสติหายใจเข้าออกรู้ชัดๆอยู่กับลมเนี่ยอย่าเผลอไปที่อื่น อย่าเผลอสติอย่าขาดสติอย่าลืมสติไปที่อื่น นะเรามาทำตามที่พระเจ้าท่านบอกไว้ นะ เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อม นะเฉพาะ นะซึ่งกายทั้งปวง นะหายใจเข้าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก กาย ทั้งปวงในที่นี้ก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่น นะเพราะกายก็ ถือเป็นกายอันหนึ่ง ในกายทั้งหลาย นะ ในความเป็นกายเนี่ยมี ความหมาย หลายอย่าง นะ ร่างกายก็ใช่ นะอิริยาบถเคลื่อนไหวไปมาก็ใช่ กายทั้งนั้นแหละ <coughs> ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็ใช่ก็เป็นกายเหมือนกัน ตอนนี้เราฝึกอานาปานสติ เราก็มี ลมหายใจนี่แหละเป็นกาย ให้เราฝึกสติ รู้พร้อม ระลึกรู้กำหนดรู้ อยู่ตรงนี้ ไม่ให้ใจของเรา ขาดสติเสียสติ ไป อยู่กับ ความคิดอดีตบ้างความคิดอนาคตบ้าง นะความคิดอดีตก็เป็นสัญญา สัญญาขันธ์ นะความจำความคิดอนาคตก็เป็นสังขารละขันธ์ นะความคิดปุ่งฟุ้งซ่าน นะหรือไปอยู่กับความรู้สึก สุขทุกข์เฉย นะ เป็นเวทนา เรา ดึงจิตของเรามาเป็นสติ นะอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก นะ ดีกว่า นะ ใจเป็นสติ อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะจะได้ไม่ไปเป็นกิเลส จะได้ไม่เป็นตัณหา จะได้ไม่ไป เพลิดไปเพลิน ไปรักไปใคร่ไปกำหนัด กับเวทนากับสัญญากับสังขาร นะ ใจมาเป็นสติ อยู่กับลมหายใจ ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจกำหนดรู้อยู่กับลมหายใจ อาศัยลมหายใจเป็นเพียงเครื่อง ระลึกรู้กำหนดรู้ เท่านั้นนะ แต่ไม่ใจไปเป็นกิเลส กับอารมณ์ต่างๆกับสิ่งต่างๆ กับขันธ์ต่างๆ นะแล้วก็ฝึก นะ ให้ใจของเรา เป็นสติ ไม่เป็นกิเลส นะ ต่างๆ อยู่กับลมหายใจนะเป็นสติอยู่กับลมหายใจ ใจเป็นกิเลสใจเป็นสมุทัยมันก็ทำให้เกิดทุกข์ ใจเป็นโลภเป็นโกรธ นะ ไปอยู่กับความเป็นกิเลสเป็น อยู่ความเป็นกิเลสรักโลภโกรธหลง ตัณหาอุปาทาน มันก็ทำให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะ เศร้าโศกเดือดร้อนเศร้าหมอง ก่อกรรมก่อวิบาก ตามมามากมาย <coughs> ควรทำใจให้ เป็นสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกดีกว่า อย่าใจไปอยู่กับความเป็นกิเลส นะ จะได้ปลอดภัยจะได้สบาย ทำได้เดี๋ยวนี้ก็สบายเดี๋ยวนี้นะ ทำได้ ชั่วหายใจเข้าหายใจออก ใจมาเป็นสติระลึกรู้ลมเข้าลมออกก็สบายขึ้นมาทันที นะ ยิ่งทำใจให้เป็นสติ ลมหายใจเข้าหายใจออกได้มากได้นาน ก็มีความสุขยาวนาน จนกระทั่งทำใจเป็นสติลมหายใจเข้าออก จนใจมัน นะ ละมันเลิกมันดับมันระงับ นะไม่ไปเป็นกิเลส กับอารมณ์ต่างๆได้ นะเป็นปกติ แม้ไม่มีสติลมหายใจเข้าออกก็ ใจก็สงบระงับความเป็นกิเลส นะก็ยิ่งเป็น เหตุเป็น มรรคเป็นทางให้เรา นะเข้าถึงความสุข นะตลอดไปนั่นนะ นะ แต่มันยังไม่ถึงขั้น ดับได้สิ้น เราก็สั่งสม นะความไม่เป็นกิเลส ไว้ แม้ทีละ หายใจเข้าหายใจออกทีละเล็กทีละน้อยก็สั่งสมไป ให้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะจนกว่าจะ บริบูรณ์สมบูรณ์ เข้าถึงความ หมด สูญสิ้น กิเลสสิ้นตัณหาสิ้นสมุทัยกับเราได้ นะ แล้วก็จะเข้าถึงความสุขความพ้นทุกข์ ได้บริบูรณ์สมบูรณ์ในที่สุดนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้อย่างนั้น เมื่อเรา เจริญก็ทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติ นะ ย่อมเป็นไปเพื่อความ นะเบื่อหน่ายถึงที่สุด โดยส่วนเดียวได้ คลาย นะความกำหนัดได้ ดับ กิเลสได้ เข้าถึงนิโรธความดับกิเลสดับสมุทัย ได้ นะเมื่อกิเลส สมุทัยดับไป นะทุกข์ก็ดับตามมัน จึงเป็นทุกขานิโรธ ความดับทุกข์ ขึ้นมา เพราะดับ สมุทัยดับกิเลสดับตัณหา ได้ก็ดับทุกข์ได้สิ้นทุกข์ได้ เนี่ยอานาปานสติ ภาวนา หายเข้าถึงความดับ กิเลสดับทุกข์ ให้กับเราได้ เมื่อเราทำให้มากเจริญให้มาก มีผลอย่างนั้นนะ นี่เราสั่งสมเอาบำเพ็ญเอานะ